วันนี้เราจะมาทำหอยลายผัดพริกเผานะครับ ก่อนอื่นนะครับ ตั้งกระทะก็เทน้ำมันใส่นะครับ แล้วก็กระเทียมนะครับ ลงไปเจียวให้หอมสักนิดนึงนะครับ ก็ใส่พริก ลงไปผัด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 นะครับ แล้วก็เอา พริกเผาลงไปนะครับ ผัดให้หอมๆแล้วเราเทหอยลงไปนะครับ ก็ผัดผัดผัดนะครับ ให้หอยกับพริกเผาเข้าที่นะครับ ก็ใส่ปรุงรสด้วยซอสหอยแล้วก็ซีอิ๊วขาวแล้วก็น้ำตาลนะครับ ก็รสดีครับ แล้วก็ผัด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 นะครับ ให้ เครื่องปรุงเข้ากันนะครับ แล้วก็ใส่ใบมะกรูดนะครับ ให้มันหอมๆนะครับ แล้วก็ตักชิมรสดูนะครับว่าโอเคหรือยังนะครับ ถ้ารสชาติได้ที่แล้วนะครับ เราก็ใส่ผักที่เหลือลงไปนะครับ ก็คือโหระพานะครับ เสร็จแล้วครับขั้นตอนการผัดหอยลายนะครับ สูตรง่ายๆนะครับ สไตล์บ้านๆ วันนี้เราจะมาทำหอยลายผัดพริกเผานะครับ ก่อนอื่นนะครับ ตั้งกระทะก็เทน้ำมันใส่นะครับ